ตำรวจทางหลวงนะครับได้รวบหนุ่มชัยภูมิที่ลักลอบขนชาวกัมพูชา เก้า คนครับจากจังหวัดสมุทรปราการเพื่อที่จะไปส่งกลับกัมพูชาที่บริเวณบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรีครับโดยได้ค่าจ้างครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตำรวจทางหลวงปราจีนบุรีสระแก้วครับไปตรวจพบรถกระบะมิตซูบิชิสีดำต้องสงสัย บริเวณถนนสาย สามสิบสาม หน้าเทคโนโลยีสระแก้วภายในเนี่ยพบแรงงานกัมพูชา เก้า คนครับเป็นชาย เจ็ด หญิง สอง ไม่มีเอกสารอนุญาตนะครับโดยมีนายสาธิตจันทศรีอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นคนขับรถ ก็รับสารภาพครับว่าได้ค่าจ้างครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทีนี้จากการสอบถามผ่านล่ามชาวกัมพูชาทั้ง เก้า คนเนี่ยก็ยอมรับสารภาพนะครับว่าได้ลักลอบเดินทางเข้ามาประเทศไทยทางช่องทางธรรมชาติทางด้านจังหวัดสระแก้วแล้วก็เดินทางไปทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการทีนี้ต่อมาหลังเกิดเหตุความรุนแรงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย ญาติของ พวกตนเองเนี่ยก็เดินทางให้ให้เดินทางกลับประเทศทันทีนะครับโดยเจ้าตัวก็จะเดินทางไปที่ชายแดนบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรีเพื่อที่กลับประเทศกัมพูชาแต่มาถูกจับได้ซะก่อน กองกำลังบูรพาหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศกองร้อยฐานพรานที่ หนึ่งสองศูนย์หก ได้รับแจ้งครับจากแหล่งข่าวว่าอาจจะมีการลักลอบข้ามแดนจึงได้จัดกำลังร่วมกับกองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่สองรักษาพระองค์ ออกลาดตระเวนครับบริเวณรอยต่อบ้านกุดหินหมู่ที่สี่ตำบลคลองน้ำใสอำเภออรัญประเทศ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบบุคคลต้องสงสัยที่กำลังเดินเท้าในพื้นที่ทางการเกษตรมุ่งหน้าไปยังประเทศกัมพูชาเจ้าที่ก็เข้าแซงตัวแล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้นะครับทราบชื่อภายหลังก็คือนายคามาเรียโมฮัมเหม็ดอายุ สี่สิบหก ปีเป็นชาวเซียราลีโอน แต่ไม่พบเอกสารแสดงตนที่มีอายุเบื้องต้นจากการสอบถามนายคามาเรีย บอกว่าเคยลักลอบเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ แล้วก็ทำงานค้าขายอยู่ที่ตลาดประตูน้ำกรุงเทพมหานครแต่ล่าสุดเนี่ยได้รับข่าวร้ายจากครอบครัวที่บ้านเกิดครับว่ามีสมาชิกภายในครอบครัวเนี่ยเสียชีวิต จึงต้องการที่จะเดินทางกลับบ้านอย่างเร่งด่วนโดยได้ทำการติดต่อ เพื่อนชาวแอฟริกาในกัมพูชาให้มาเป็นผู้นำนำทางมีการตกลงจ่ายค่าเดินทางล่วงหน้าไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ประมาณ สี่พันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาทครับแล้วก็จะต้องจ่ายเพิ่มอีก สี่ร้อย ดอลลาร์ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาทเมื่อเดินทางถึงปลายทางก็คือประเทศกัมพูชาแต่วันนี้เกิดเหตุครับนายคามาเลียเนี่ยถูกผู้นำพาผู้นำทางเนี่ยนะครับเปลี่ยนรถหลายต่อก่อนจะถูกปล่อยทิ้งไว้ในไร่อ้อยท้ายหมู่บ้านกุดหิน โดยถูกบอกให้รอชาวกัมพูชามารับเพื่อข้ามชายแดน แต่รอแล้วรอเล่าครับก็ไม่มีใครมารับนายคำเลียก็เลยตัดสินใจเดินลัดเลาะหาทางข้ามแดนด้วยตนเองก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ตรวจพบแล้วก็ถูกจับกุมเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวนายคามาเลียส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองน้ำใสเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ